อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ โหตามมาให้แล้วนะคะ กับรอก Abu Pro Max 4 นะคะ model year ปี 2022 นะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลล่าสุดนะคะ เรื่องความแกร่งไว้ใจเขาได้เลยนะคะ ตัวนี้มีคลิปลูกค้าเอาไปอัดอาราไพมาไซส์ 22 กิโลนะคะอัดชะโดไซส์ 10 กว่าโลนะคะ ดังมากนะตัว Pro Max 4 เนี่ย ลูกค้าสามารถดูคลิป test จากใน YouTube ได้เลยนะคะ ตัว model year ปี 2022 เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือ body เขาสวยขึ้นมากนะคะ แล้วก็จะเป็นทรง slim นี่ ดำเงาวิบวับ สะใจนะคะ spool ทรงวีนะคะ แล้วก็ แขนแต่งมาให้เรียบร้อย body เขาอะถ้าให้หนูพูดจริงๆ หนูว่าตัวมันจะ slim ขึ้น ข้อดีก็คือพอมัน slim เนี่ย แต่มันจุสาย PE ได้เท่าเดิมนะคะ พอมัน slim เนี่ย เวลาประกบกับคันรุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้คันเรา weight 12 25 ก็คันแบบด้ามเขาจะเล็กๆนะคะ ตรงโคนเขาจะเล็กๆพอมาประกบกับพวกรอกแนวอย่างเงี้ย มันก็จะสวยทำให้ชุดเรามันดูไฮโซขึ้นเยอะมากๆนะคะ มาทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ อย่างละ10ตัว แต่ว่าก็มีลูกค้ามัดจำไว้ตั้งแต่เดือนหนึ่งนะคะ คือของเนี่ยลูกค้าบางคนโอนมัดจำไว้คนละ400 500เนี่ยตั้งแต่เดือนหนึ่งนะคะ หนูก็บอกพี่เอาคืนไปก่อนเถอะ เดือน4ก็แล้วยังเงียบอยู่เลย นี่เดือน8แล้วจ้ะเพิ่งจะมาลูกค้าบอกไม่เป็นไรครับ ผมรอได้นะคะ เพราะว่าหลายคนเขาจ้องตัวนี้นะคะ มันสวยจริงๆนะ ตรงด้านข้างเขาจะมีแหวน นี่เป็นแหวน Kevlar นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้โดยเฉพาะก็เท่ดีนะคะ ข้อดีของตัว Pro Max เนี่ย ก็คือเขาจะเป็นรอกรอบ7นะคะสำหรับปั่น buzzbait ตีกบกระโดดปั่น buzzbait นะคะ เหมาะสำหรับที่จะไปใส่คัน weight 10 20 ที่มันเป็น heavy หน่อยนะ แล้วก็ 12 25 15 30 นะคะ กำลังเบรกสูงถึง 6 กิโลนะคะ น้ำหนักรอกเพียง 203 กรัมนะคะ แล้วก็ลูกปืนสแตนเลส 6 ตลับนะคะ ตัวนี้จุสาย 16 ปอนด์ได้ 100 เมตรนะคะ ถ้าเป็น PE 3 ก็คือ 100 เมตรเหมือนเดิม คือลูกค้าหลายคนจะกลัวว่า เอ๊ะ body มัน slim ขึ้นนะครับพี่ อย่างนี้จุสายน้อยลงหรือเปล่า ไม่ค่ะ spool ตัวเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าเขาไปปรับ scale โมเดลแบบ model scale ไอ้ตรง body อ่ะให้มัน slim ขึ้นนะ ขัดเกลามาให้มันดูแบบ performance ดูดีขึ้นนะคะ ดูเหมาะกับสไตล์รุ่นใหม่ทรงสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คันรุ่นใหม่ๆอ่ะ blank เขาเพียวเล็กลงแล้วก็เหนียวขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะแบบ หารอกดีๆเนี่ยไปเพื่อสิ่งนี้นะคะ มือใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะ มีระบบหน่วงแม่เหล็กตีได้ตีไกลตีง่ายแน่นอนนะคะ Abu เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องระบบหน่วงเลยนะคะ ทุกตัวเป็นของใหม่มีประกันนะคะ แล้วก็มีถุงรอกแถมให้ด้วยนะคะ อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ราคาโปรเดิมนะคะ ก่อนที่เขาจะปรับรอบหน้านี่ เห็นบอกจะให้ขึ้นอีกตัวละ500นะคะ มันขึ้นทุกยี่ห้อนะ ไม่ว่าจะเป็นชิมาโน่เป็นไดว่านะคะ ปีหน้าเนี่ยของจะขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าเขาโดนหลาย ๆ เรื่องกันเนาะ อันนี้ก็แจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะคะ แต่ล็อตเนี้ยหนูยังได้ราคาโปรเดิมนะคะ จาก 3,490 เหลือตัวละ 2,890 บาทนะคะ 2,890 บาท เวลาสั่งเข้ามาเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะคะ พี่ผมเอา Abu Pro Max 4ครับ เอาหมุนขวา แหมหนึ่งตัว หมุนซ้ายหนึ่งตัว ค่าส่ง EMS 50 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งทั่วประเทศไทยนะคะ สั่งมาได้แล้ววันนี้ที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ เข้า Google Map ได้เลย ทัก Facebook หรือทัก LINE แอดก็ได้นะคะ พิมพ์ A แอดนะคะ แล้วก็หทัย 85 ภาษาอังกฤษ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราไม่ได้กดติดตาม เราจะพลาดคลิปดีสินค้าดีราคาประหยัดอย่างเงี้ย แน่นอนนะคะพลาดแน่นอนนะคะ สวยจริง ๆนะคะ พยายามถ่ายให้เห็นวงแหวนดาวกระจายของเขานะคะ มันเท่จริง ๆ นะ เวลาถ้ามันแบบถ่ายติดนะคะ มันเท่จริง ๆ นะคะ มีความสุขุมลุ่มลึกนะคะ ดูดีจริง ๆ อ่ะฝากไว้อีกตัวนึงด้วยนะจ๊ะสำหรับสายตกชะโดสายล่าท้าของใหญ่ ต้องจัด Pro Max เท่านั้นนะคะ เล่น Pro Max 4ไปเลยนะคะ เป็น model year ล่าสุด ไม่มีใหม่ไปกว่านี้แล้วนะคะ ไม่มีใหม่ไปกว่านี้แล้ว โมเดลนี้จะต้องอยู่กับเราไปอีก 3-4 ปีนะคะ อีก 3-4 ปีนะคะ บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บก่อนได้เปรียบนะคะ เพราะว่ารอบหน้าโมเดลเดิมแต่ว่าราคามันขึ้นนะคะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ฝากไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ